ครับอันนี้เป็นวิดีโอสาธิตนะครับ วิธีการเอา ท่านบางท่านอาจจะได้ โทรศัพท์นะครับ จากคนรู้จักให้มานะครับ แต่ปรากฏว่าเปิดมาปุ๊บอ้าว เครื่องติดล็อกใช้งานไม่ได้นะครับ เราก็เลยจะเอามาให้ดู อันนี้เป็นโทรศัพท์นะครับที่ผมได้มาครับ จากลูกค้าเนาะ เสร็จแล้วเขาก็ ปรากฏว่าโทรศัพท์ติดล็อกนะครับ ติดล็อกก็คือง่ายๆ ก็คือคนที่ให้มาเขาเป็นโปรโมชั่นไม่จ่ายค่าบริการนะ เครื่องโทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็เลยมาทำการ เหมือนกับ bypass ระบบนะครับ ให้สามารถเครื่องใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ใกล้เคียงกับปกติ เรียกว่าเกินกว่า 95% เลยนะครับผม อันนี้เครื่องถูกรีเซ็ตมานะครับ แล้วเราก็ลงโปรแกรมทำให้เครื่องมันสามารถ bypass ได้นะครับ นี่นะครับ เราก็ bypass เข้าไป อันนี้เป็นเครื่องที่ทำไว้แล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติ มี Line มี Face YouTube ทุกอย่างปกติหมดนะครับ ใช้งานโทรเข้าโทรออกได้ปกติหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เราก็ใช้โปรแกรมในการ bypass เข้าไปครับ ท่านที่ใช้เครื่อง ใช้มีโทรศัพท์มือถือ ซัมซุง นะครับ ยี่ห้อ ซัมซุง แล้วก็ ติดปัญหาดังกล่าวนะครับ ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ เข้ามาได้ ท่านสามารถ เอาโปรแกรมจากเราไปแล้วก็ไปทำเองที่บ้านก็ได้นะครับ สะดวกมาก ก็เพียงแต่มีSD card ก็ได้ หรือว่ามีคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ก็จะสามารถทำให้โทรศัพท์ที่ใช้งานไม่ได้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งครับ ประสิทธิภาพก็ใกล้เคียง 95% แล้วครับ ใช้งานได้ปกติ เล่นเกมได้ปกติครับ ดูหนังฟังเพลงได้ปกติเลยนะครับ ก็ ยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ทางแชท หรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สอบถามกันมาเลยครับ นี่ครับ ใช้งานปกติ ปกติทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผม ครับ ก็รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามมาทางแชทก็ได้นะครับ โดยตรงเลยนะครับผม โอเค ขอบพระคุณนะครับ